สรุปเนื้อหาจากงาน Google Marketing Live 2025 ซึ่งเป็นงานที่เปิดตัวนวัตกรรมแล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆเกี่ยวกับการทำการตลาดการทำโฆษณาในสารระบบของ Google และก็ YouTube ทั้งหมดครับ สวัสดีครับ ผมเบิร์ตพกรมสิริลังเดช Google Premier Partner Facebook Certified Partner และ Line Certified Coach นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสรุปนะ แล้วก็ในการไลฟ์ของงาน Google ครั้งนี้เนี่ยมันมีหลาย session นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละ session เลยนะครับ ใน session แรกสุดนะครับ เอาแบบสรุปสรุปเนอะก็โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย Google เขาก็เอานวัตกรรม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เกี่ยวกับเรื่องของ AI ทั้งหมดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ Google เขาจะมีอีกงานนึงนะคือ Google I/O 2025 นะครับ ถ้าใครที่ดูสรุปตามคลิปของ ช่องที่เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะพูดกันประเด็นนั้นไปเยอะแล้วนะครับ ว่าโอ้โห Google เวอร์ชันใหม่ไอ้ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ AI เนี่ยมันล้ำมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวสร้างวิดีโอตัวสร้างรูปภาพ แล้วก็แพ็กเกจราคาใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยหลายคนเนี่ยก็ ย้ายจากค่ายอื่นอย่างเช่น chatgpt หรือ Claude เนี่ยกลับมาที่ Gemini กันเยอะมากเลย จากก่อนหน้านี้ที่หลายคนมองว่า Gemini เนี่ยฉลาดไม่เท่านะกลายเป็นเหมือนเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มเปลี่ยนใจแล้วกลับมาทางฝั่ง Gemini ของ Google กันมากขึ้นนะครับ ทีนี้ผมสรุป session นี้คร่าวๆแล้วกันก็คือ จริงๆผมมีทำไว้คลิปเลยนะ แต่ session นี้คร่าวๆก็คือว่า Google เนี่ยเขาเคลมว่าไอ้เทคโนโลยีใหม่ๆของเขาที่ออกมาเกี่ยวกับ AI หลายๆตัวเนี่ยนะครับเขาเนี่ยได้ผลโหวตของการใช้งานเมื่อเทียบกับ AI ตัวอื่นเนี่ยได้เป็นอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยหลายตัวหลายด้านมากๆเลยนะครับ ซึ่งไอเว็บที่ใช้โหวตเนี่ยทุกท่านลองไปเช็คดูได้นะ ชื่อ lmarena.ai นะครับซึ่งเป็นเว็บที่แบบเอาไว้เป็นแหล่งรวม แล้วก็มาประชันกันให้ user เนี่ยมาร่วมโหวตระหว่าง AI ในด้านต่างๆนะครับ อย่างเช่นเรื่องของภาษาเรื่องของ text to image นะครับ ก็คือสั่งเพื่อออกมาเป็นภาพอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องของ visual นะ ก็คือเหมือน ให้ AI เนี่ยดูภาพแล้วก็ตีความหมายของงานเนี่ยว่ามันเข้าใจแค่ไหน แล้วก็มีเรื่องของ coding เรื่องของ development เว็บไซต์อะไรเงี้ยนะครับก็มีหลายด้านเนี่ย ซึ่ง บอกได้เลยว่าแทบทุกรายการเลยนะ เรียกว่าทุกรายการเลยก็ว่าได้นะครับ ก็คือ เรื่องของ Gemini ของตัว Google เนี่ยที่เป็นเวอร์ชัน2.5 Pro นะครับ ซึ่งในอนาคตมันก็จะออกเวอร์ชันใหม่มาอีกนะ ก็เป็นอะไรที่ได้เบอร์หนึ่งผลโหวตสูงสุดเนี่ยจากผู้ใช้รวมๆกันนะครับกว่า 3.5 ล้านคนเนี่ยในทุกด้านเลยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันเร็วๆสักนิดหนึ่งนะว่า product มีอะไรบ้างนะครับ ก็มี Image Gen 4 นะเป็นตัวสร้างรูปนะครับ แล้วก็มี Veo 3 นะครับ ก็คือเป็นตัวสร้างวิดีโอ AI สร้างวิดีโอนะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆอย่างเลยนะ อย่างเช่นว่าเป็นNotebook LM นะครับกำลังมาแรงมากเลยตอนนี้คือ สามารถเอาคลัง Research หรือว่าความรู้หรือว่า paper อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถไป ใส่เอาไว้แล้วให้มันเหมือนทำออกมาเป็นพอดแคสต์ให้เหมือนคนคุยกันอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็น product ใหม่ที่มาแรงมากในฝั่ง Google เช่นเดียวกันนะ แล้วไอ้พวกนี้มันก็เหมือนแบบ bundle กันอยู่ในแพ็กเกจไอ้ราคาเดียวอ่ะเหมือนแบบจ่าย Google รายเดือนเกี่ยวกับเรื่อง AI เนี่ยเราได้หลาย product นะ ได้ Notebook LM ได้ไอตัว Gemini ได้ไอตัวสร้างวิดีโอสร้างรูปอะไรเงี้ย แถมยังได้ไอพื้นที่บนคลาวด์ ของ Google Drive ฟรีอีกอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็ แล้วก็อ่ะแล้วนี่ก็มี Waymo นะคือเป็นรถไร้คนขับนะครับ อันเนี้ยผมก็ เพิ่งรู้ไม่นานนะว่า Google มันเน้น product นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนแรกคิดว่าเอ๊ะมันอยู่ในช่วงเริ่มต้นแค่ไหนยังไงนะ ก็ปรากฏว่า ไปดูคลิปหนึ่งได้นะ มีคุณเคน The Standard นะครับไปลองนั่งมาจริงแล้วด้วยนะ Waymo นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของ Quantum Computing นะครับ ก็จะเห็นว่าใน session แรกเนี่ยจริงๆมีนี่ด้วยนะ เมื่อกี้เห็นแบบด้วย Pixel เนี่ย Pixel 8 นะครับ เออแล้วมี Gemini Robotics อะไรเนี่ย เออ ก็คือเอาเป็นว่า session แรกเนี่ยเหมือนเขารวมเหมือน Infrastructure แล้วก็ Research แล้วก็แบบนวัตกรรมที่มันเป็นรากฐานนะครับ ที่รองรับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตของ โลกเทคโนโลยีที่มาจากค่าย Google นะครับ ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกต่อด้วยว่าตัว Gemini เนี่ยก็คือตัวไอ้ generative AI เหมือน ChatGPT อย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ก็แทรกซึมเข้าไปอยู่ในทุกๆ Product ที่เป็น network ของ Google ทั้งหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Search เป็น Gmail เป็น Android เป็น Google Chrome เป็น Google Play เป็น YouTube เป็น Google Maps เป็นอันนี้น่าจะเป็นเอารูป Search นะ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะ แล้วก็มี Google Photo นะครับ อันนี้ผมก็ชอบเล่นมากเลย คือดีมากเลยอะคือแบบ คือเวลา Search รูปลูกอะมันจะเยอะมากเลยใช่ป่ะ รูปแบบในอดีตเราตะการเราทั้งหมดเนี่ยนะครับ เออแล้วบางทีแบบเราแบบเอ๊ะจำได้ว่าลูกอะเคยไปเล่นทะเล หาดทรายอะไรเงี้ยนะ คือแค่พิมพ์เข้าไปว่าแบบเอารูปเด็กที่เล่นหาดทรายอะไรเงี้ย คือมันก็กรองมาเฉพาะไอ้รูปที่เป็นอย่างนั้นนะครับ เออ คือพูดง่ายๆว่ามันไปแทรกซึมอยู่ในทุก ๆ อย่างเลยแม้กระทั่งมือถือซัมซุงที่ผมใช้อยู่เนี่ยนะครับ มันอัปเดตเวอร์ชัน Android เนี่ย ถ้าเรากดไอ้ปุ่มเดิมทีอ่ะมันจะเป็นปุ่มแบบเปิดหน้าจออย่างเงี้ยนะฮะ เออ ถ้าเรากดค้างเนี่ย ตอนเนี้ยมันก็จะกลายเป็น Gemini เนี่ยโผล่ขึ้นมาให้เราคุยด้วยละ เออ มันก็สะดวกดีนะ ผมก็ใช้แบบเวลาแบบ มีคำถามสงสัยอะไรปุ๊บเนี่ย ผมก็หยิบมือถือขึ้นมาแล้วกดค้างแล้วก็ถามได้เลยนะครับ เออ แล้วก็ได้คำตอบเลย ซึ่งก็ตอบดีใช้ได้ด้วย อย่างเมื่อวานเนี่ย สมมุติผมไป ที่ตึกเกสรนะครับ แล้วผมก็อยากถามว่า เออ มีร้านกาแฟตรงเนี้ยอยู่ชั้นไหนแล้วนะ เออ มันก็บอกมานะครับ เออ ก็ง่ายดีสะดวกดีนะฮะ ซึ่งมันก็แบบลิงก์กับข้อมูลอะไรหลาย ๆ อย่างที่มีอยู่นะครับ รวมไปถึง Google Drive Google Calendar นะครับ อันนี้ผม จำไม่ได้นะมันคืออะไรวะโลโก้เนี่ยนะฮะ ก็แปลว่ามันแทรกซึมอยู่ใน ทุก ๆ ตัวเลยนะครับ ทีนี้ต่อมาเขาก็บอกเริ่มปูเข้าเรื่องของการตลาดมากขึ้นแล้วนะครับ ก็คือเขาก็เริ่มบอกว่าเนี่ย พฤติกรรมลูกค้าทุกวันนี้นะครับ มันก็มีอยู่ 4 อย่างใหญ่ ๆ เท่านั้นแหละ ก็คือ 1 Search 2 Scrolling ก็คือแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเพื่อดูนะครับ 3 ก็คือ Streaming ดูพวกวิดีโอพวกไลฟ์นะครับ แล้วก็ 4 คือ Shopping นะครับแล้วเขาก็เริ่มบอกว่า คนเนี่ย ยังใช้ Google Search ร่วมกับ YouTube เนี่ยเยอะมากๆอยู่นะ คือเขาบอกแล้วเขาก็บอกว่ามันมีแค่ Google Search แล้วก็ Network ของ Google อ่ะแล้วก็ YouTube เนี่ย ไอ้สองแพลตฟอร์มใหญ่ๆเนี่ยที่ผสานรวมกันเนี่ยซึ่งน่าจะรวม Google Maps อะไรพวกนี้ด้วยนะฮะ ก็คือสามารถที่จะ ครอบคลุม 4 พฤติกรรมของ consumer ได้ก็คือที่บอกเมื่อกี้ อะไรนะ Search แล้วก็ Scrolling Streaming แล้วก็ Shopping นะครับคือครอบคลุมไอ้4พฤติกรรมนี้ได้นะครับแล้วเขาก็พยายามเคลมว่าเนี่ย 83% ของผู้คนเนี่ยบอกว่า เขาเนี่ยใช้ Google หรือไม่ก็ YouTube เนี่ยในทุกๆวันนะครับแล้วก็ ใช้ significantly higher ก็คือเหมือนมากกว่าอย่างมีนัยสำคัญเมื่อเทียบกับออนไลน์แพลตฟอร์มอื่นๆนี่ก็ยังบอกอยู่ว่าคนยังใช้เยอะอยู่นะอย่าเพิ่ง หายไปไหนนะครับแล้วเขาก็บอกว่าพฤติกรรมของคนหาข้อมูลเนี่ยมันเริ่มแบบซับซ้อนมากขึ้นนะครับก็คือ มีเรื่องของการใช้รูปในการ search พิมพ์ search นะครับใช้ข้อความเสียง search แล้วก็ใช้ AI ในการถามอะไรเงี้ยก็คือแบบหลากหลาย complex ซับซ้อนมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าทุกวันเนี้ยในหนึ่งปีเนี่ยยังมีคน search Google มากกว่า 5 ล้านล้านครั้งนะคือเหมือนพยายาม ลบไอ้ความคิดที่ว่าเอ้ยคนเลิกใช้ Google กันหมดแล้วหนีไปใช้ Gen AI กันหมดแล้ว Google ก็พยายามมายืนยันว่าไม่จริงนะครับซึ่งไอ้เรื่องพวกนี้เขาก็เอาข้อมูลมาจากที่มันเป็นฐานข้อมูลกลางนะแล้วก็บางส่วนก็เอามาจาก internal data ด้วยนะอย่างก่อนหน้านี้เอามาจากข้อมูลกลางแต่วันนี้เอามาจาก internal data นะครับแล้วไอ้ที่น่าสนใจนะก็คือเขาบอกด้วยว่า คนที่ใช้ Google Search ในทุกๆวันส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นวัยอายุ 18-24 ปีนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยจะคิดว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาไม่ใช้ Google กันแล้วหรือเปล่า Gen Z อะไรเงี้ยนะครับเขาไม่ใช้แล้วหรือเปล่าไปใช้อย่างอื่นหมดละก็อันนี้ Google เขามาเคลมว่าเอ้ยมันยังมีคนที่ sign in ด้วยอายุ 18-24 เนี่ยจริงๆใช้เยอะกว่ากลุ่มอื่นด้วยซ้ำเพราะใช้ เทคโนโลยีอาจจะเข้มข้นกว่าคนอื่นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะอันนี้มันเป็นข้อมูลแบบ overall ทั้งโลกนะครับก็ต้องมาดูว่าในไทยเนี่ยผมก็ได้ยินมาเยอะเหมือนกันว่าเดี๋ยวนี้คนก็ เริ่มไป search ใน TikTok เนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับเวลาแม้กระทั่งแบบหาร้านอาหารหาอะไรกินเงี้ยไป search ใน TikTok แทน Google ก็เยอะเหมือนกันนะครับ แล้วตรงนี้ประเด็นสำคัญเหมือนกันนะครับเขาบอกว่า 70% ของคนที่ใช้ Google Search เนี่ยใช้ประเมิน Product ที่ ค้นพบบน social media นะครับคืออันเนี้ยเป็นประเด็นสำคัญที่ผมมาบอกลูกศิษย์ที่มาเรียนที่เป็นนักธุรกิจเจ้าของธุรกิจมาแต่ไหนแต่ไรแล้วเป็นนักการตลาดอะไรเงี้ยนะครับว่าเวลาเราทำโฆษณาบนโลกออนไลน์เนี่ยนะครับเราต้องเข้าใจว่าคนมันไม่ได้อยู่ที่ใดที่หนึ่งอย่างเดียวนะครับดังนั้นคุณต้องกระจายอยู่ในทุกๆที่ให้มันตลอด journey ของลูกค้าที่จะซื้อของนะครับผมยกตัวอย่างเช่นสมมติบางคนยิง ad ใน Facebook เงี้ยสมมติเป็นคลินิกความงามแล้วกันยิงไปปุ๊บคนก็เห็นแล้วเอ้ยน่าสนใจเว้ยนะฮะแต่คุณอย่าลืมว่าพอเขาสนใจคุณเสร็จปุ๊บอะ เขาบางส่วนเนี่ยเขาก็จะมา search ใน Google ใช่ป่ะว่าเอ้ยมันมีคลินิกอะไรที่น่าสนใจในย่านใกล้ๆกัน หรือใน unique selling point คล้ายๆกันอีกอะไรเงี้ยนะครับเออซึ่งทีเนี้ยถ้าเกิดเราอะยิงแต่ Facebook แล้วตอนไป search เราไม่ไปอยู่ตรงนั้นแล้วอะเขาก็มีโอกาสจะไปคลิกคนอื่น แล้วก็จะมีโอกาสจะเลี้ยวไปหาคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ยนะครับดังนั้นเนี่ยเขามาเคลม Data เนี่ยก็คือแบบให้มีconcern ในเรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องที่พยายาม convince แหละว่าเอ้ย Google เนี่ยยังเป็นอะไรที่สำคัญนะ แล้วก็รวมถึง YouTube ด้วยยังสำคัญกับธุรกิจอยู่ยังมีคนใช้เยอะอยู่นะครับ generation ใหม่ๆ ยังเยอะอยู่ แล้วก็ยังเป็นผู้นำในเรื่องเทคโนโลยีแห่งอนาคต frontier เทคโนโลยีทั้งหลายเกี่ยวกับเรื่อง AI เนี่ย ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับสำหรับงานอันนี้นะ เดี๋ยวจะไป session ถัดไปนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดู session ต่อมานะ
What the future of search
ครับ อันนี้เนี่ยเป็น session ที่เริ่มลงเนื้อหาเกี่ยวกับโฆษณา เกี่ยวกับ Search เนี่ยเจาะจงมากขึ้นแล้วนะครับ เนี่ยเขาก็บอกว่า
means for your ads.
เออไอ้ future of การ search เนี่ยอนาคตของการ search เนี่ยมันมีความหมายยังไงกับการลง โฆษณาของเรานะครับ
In our journey from information to intelligence, there are really three areas that we are doubling down on. All of them provide more opportunities for you as advertisers.
อ่ะซึ่งเขาก็จะบอกว่าไอ
AI-powered
concept ใหม่ที่เขาต้องการนำเสนอเนี่ยก็คือมันจะมี 3 อันด้วยกันนะหนึ่งก็คือ AI Power Discovery นะครับ2ก็คือ Multimodal Understanding 3 ก็คือเป็นเรื่องของ Agentic Action นะครับผมพูดคร่าวๆแล้วกันนะ ก็ไอ AI Model Understanding อะไรเอ้ย AI Power Discovery เนี่ยก็คือเขาต้องการที่จะบอกว่า เฮ้ยเดี๋ยวนี้เวลาคนที่เขา search อะคือเนื่องจากมันเป็นยุค Gen AI ใช่ป่ะ ดังนั้นอ่ะคนมีแนวโน้มที่จะถามอะไรแบบซับซ้อนมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยหน้าที่ของ AI หน้าที่ของ Google เนี่ยก็คือต้องพยายามตีความให้ได้ว่าไอการถามยาวๆที่ซับซ้อนมากขึ้นนั้นเนี่ยมันน่าจะไป match กับโฆษณาแบบไหนให้กับผู้ลงโฆษณาได้ไหมนะครับ อย่างเช่นว่าเออเขาบอกว่าสมมุติเนี่ยคนถามว่า เอ้ยจะเอาสุนัขเนี่ยเอาสุนัขตัวเล็กอะขึ้นเครื่องบินยังไงเนี่ย how to bring small dogs on flights นะครับ เออจะเอาขึ้นเครื่องบินยังไงใช่ไหมทีเนี้ยคือพอ search ปุ๊บเนี่ย AI มันก็จะตอบนะครับเนี่ยด้านบนเนี่ยใช่ไหมแล้วก็ SEO เนี่ยแบบธรรมชาติเนี่ยย้ายไปอยู่ด้านขวาตรงนี้ละนะครับ ทีนี้เนี่ยพอ AI มันตอบเสร็จเนี่ยคืออันเนี้ยก็เป็นที่เขาบอกว่า AI Power Discovery ไอ concept แรกเนี่ยแหละเขาก็บอกว่าเนี่ยตัว AI เนี่ยมันก็จะรู้ว่าอ๋อไอคนเนี้ยมันอยากจะพาหมาขึ้นเครื่องบินเนี่ยดังนั้นเนี่ยเอาไอ้ carrier เนี่ยสำหรับสุนัขเนี่ยเอามาขึ้นโฆษณาดีกว่าให้คนสามารถที่จะมาซื้อสินค้าได้คลิกเข้าไปซื้อสินค้าได้อะไรเงี้ยนะครับเออเนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งนะฮะเออเขาบอกว่าเนี่ยคน search เนี่ยเห็นไหมมันซับซ้อนขึ้นเนี่ยแต่ว่าเขาต้องการจะแบบ ให้ AI เนี่ยอ่านให้ทะลุขาดเลยว่าจริงๆไอ้คนเนี้ยเฮ้ยมันต้องการซื้อของบางอย่างนะอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่มีการอัปเดตใหญ่เหมือนกันบนหน้า Google Search นะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่า AI Mode นะครับ ซึ่งจะเป็นคือปกติเวลาเรา search ถ้าใครใช้ประจำก็จะรู้ว่าเอ้ยเราสามารถ search เฉพาะรูปภาพได้ก็คลิกใช่ปะ search เฉพาะตัวที่เป็นวิดีโอเป็นข่าวอะไรเงี้ยก็สามารถจะคลิกดูได้นะครับ ตอนนี้ก็คือมีโหมดใหม่ขึ้นมาคือเป็น AI Mode นะครับ ซึ่งณวันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยปลายเดือนพฤษภาคม 2500 2025เนี่ยนะครับ ที่อเมริกายังใช้ได้อย่างเดียว ใช้ได้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวด้วยนะ ก็เดี๋ยวในอีกไม่ช้าก็คงให้ทั้งโลกใช้นะครับ ทีนี้ AI Mode เนี่ยก็คือมันจะเป็นลักษณะที่เหมือนเราใช้ chatgpt ใช้ Gemini อย่างนั้นเลยแต่มาใช้บนหน้า Google Search จะพูดง่ายๆนะครับ แต่ว่ามันจะเอาเรื่องของบริบทต่างๆที่ควรดึงมาเพื่อสนับสนุนคำตอบของ AI เนี่ยมาอย่างเช่นรูปภาพ อย่างเช่นวิดีโอ อย่างเช่นลิงก์ช้อปปิ้ง Google My Business ต่างๆเนี่ยก็จะมาโชว์นะครับ รวมถึงโฆษณาด้วยนะอ่ะอย่างเช่นสมมุติคนเนี่ยถามว่าเฮ้ยฉันจะสร้างเว็บไซต์นะครับสำหรับธุรกิจขนาดเล็กได้ยังไงเออนี่ สมมุติเขาถามอย่างนี้นะฮะ
And limited resources.
เนี่ยทีเนี้ย AI mode เนี่ยมันก็จะไปหามาหลาย ๆ ครั้งใช่ป่ะแล้วก็ไปดูหลาย ๆ เว็บนะครับ แล้วมันก็ทำการสรุปมานะครับทีนี้ตรงนี้ก็จะมี SEO โผล่ขึ้นมาแล้วก็มีคำตอบนะครับ ทีนี้ก็จะเห็นว่าไอ ad ของ Wix เนี่ยก็คือเว็บไซต์สำเร็จรูปเบอร์หนึ่งของโลกนะ Market Share นะ ก็เนี่ยเห็นไหมมาขึ้นโฆษณานะครับ ก็คือเหมือนเขาจะบอกว่าเนี่ย AI เขารู้นะว่าตัวเนี้ยต้องการลูกค้าเนี่ยต้องการข้อมูลสนับสนุนว่ามีเว็บไหนบ้างที่ให้บริการในการทำเว็บสำเร็จรูปอะไรแบบนี้นะครับซึ่งจะเห็นว่ามันน่าสนใจนะตรงที่แบบไออันเนี้ยมันยังตอบไม่เสร็จเลยนะ คือมันไม่ได้อยู่ under หลังจาก AI ตอบเสร็จแล้วค่อยมาเป็นโฆษณานะ จะเห็นว่าเนี่ยข้างล่างนี่มันยังมีไอ้step 3อยู่เลยนะว่าต้อง secure a domain name ที่เราแบบต้องจด domain name ที่เราอยากได้อะนะครับ แล้วก็เช่า hosting อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะคือมันยังบอกขั้นตอนของการทำเว็บสำหรับธุรกิจขนาดเล็กอยู่เลยนะครับ แต่ว่าไอ้ก่อนบอก step 3เนี่ยมันกลายเป็นแบบเฮ้ยมาบอกมีโฆษณาเอามาขึ้นด้วยนะ ก็ถือว่าเฮ้ยน่าสนใจก็คือเป็นการแบบเอา ad เนี่ยมาแทรกซึม <laughs> อยู่ในการตอบของ Gen AI ที่อยู่ในรูปของ AI Mode ซึ่งเป็นรูปแบบใหม่ของตัว Google Search นั่นเองนะครับ ว่าง่ายๆ เราผ่านคอนเซปต์แรกไปแล้วนะ คือ AI Power Discovery นะครับ คราวนี้เป็นคอนเซปต์ที่2แล้วคือ Multimodal Understanding นะ ผมอธิบายง่ายๆก่อนเลย มันก็คือเขาเนี่ยต้องการจะอธิบายว่า เออเดี๋ยวนี้คนน่ะ คือคำว่า Multimodal คืออะไรนะ คือเหมือนเป็นการที่ AI เนี่ยมันสามารถตีความรูปแบบต่างๆของสิ่งที่เรา input เข้าไปนะครับ อย่างเช่นแบบตีความได้ทั้งรูปภาพ ได้ทั้งเสียง ได้ทั้งวิดีโอ ได้ทั้งไฟล์ PDF อะไรแบบเนี้ยนะฮะ ดังนั้นน่ะเขาก็ต้องการจะขายคอนเซปต์ว่า next generation ของการ ที่มีลูกค้ามี intent มีความสนใจเนี่ย มันไม่ได้มาแบบเดิมๆนะเป็น Search มาเรียบๆแบบนั้นนะครับ มันเปลี่ยนไปแล้วซึ่งมันเปลี่ยนมาอยู่เรื่อยๆแหละนะครับก็คือมีทั้ง Search ปกติอยู่นะครับ แล้วก็มีแบบส่งเป็นข้อความเสียงมานะครับ แล้วก็มีถาม ตัว Gemini หรือถ้าสมัยก่อนก็แบบพูดว่า Hey Google อย่างเงี้ยนะครับใน Android นะครับ แล้วก็มี Search ด้วยรูปภาพนะเขาเคลมด้วยว่าคนใช้เนี่ยเยอะนะครับไอ้ Search ด้วยรูปภาพตรงเนี้ย แล้วก็มี อะไรกันเนี่ยก็ประมาณนี้แหละนะครับ
Text in images, video.
ก็เป็นลักษณะนี้ทีนี้เนี่ยเขาก็อันนี้ประเด็นต่อมานี่น่าสนใจนะเขาบอกว่าearly testers นะครับก็คือคนที่แบบเขาลองให้ test กลุ่มแรกๆอ่ะซึ่งไม่ได้บอกนะว่ามีกี่คนนะฮะแต่เขาบอกว่า ไอ้ที่ลองใช้ AI mode ไอ้แบบรูปแบบใหม่ที่ผมบอกอะที่ยังไม่ได้เปิดให้ใช้ทั่วโลกมีแต่อเมริกาตอนเนี้ยก็คือ เฉลี่ยแล้วจะถามเนี่ยยาวกว่าปกติ 2-3 เท่า เมื่อเทียบกับ traditional search ก็คือ search แบบสมัยก่อน แบบการค้นหาแบบสมัยก่อนนะฮะ ก็หมายความว่าไอ้ landscape ของการ search เนี่ยมันจะยาวขึ้นนะครับ คือไอ้เรื่องเนี้ยนะฮะผมมาอยู่ในวงการเนี้ยมาเกือบ 20 ปีแล้ว มันเป็นยุคมาเลย คือแต่ก่อนเนี่ย ช่วงยุคใหม่ๆ คนแบบใช้คอมพิวเตอร์มันยังไม่มีมือถือใช่ปะคนน่ะก็จะ search ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ เพราะผมคนเริ่มเพิ่งเริ่มใช้ Google เนื้อหาอะไรมันยังไม่เยอะมาก เวลาผ่านไปเนี่ยคนมันก็ search ยาวขึ้น search ยาวขึ้นนะครับ เพราะว่า คนเริ่มมีความต้องการที่จะเฉพาะเจาะจงขึ้น มันก็เลยเกิดเป็นคอนเซปต์เรื่องแบบซื้อ long tail keyword ซื้อ niche keyword อะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ได้ลูกค้าที่เจาะจงตรงกลุ่มนะครับ ซึ่งทุกวันนี้คอนเซปต์นี้ก็ยังได้ผลอยู่นะครับ แต่ว่าพอมาถึงอีกยุคนึงเนี่ยมันเป็นยุคโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนเยอะขึ้นนะครับ กลายเป็น คนที่เล่นกันเน็ตสัดส่วนส่วนใหญ่กลายเป็นมาจากมือถือนะครับ ทีนี้พอมาจากมือถือเนี่ยมันก็เหมือนพิมพ์ยากขึ้นอ่ะใช่ป่ะ ดังนั้นเนี่ยการ search มันก็เริ่มสั้นลงสั้นลงนะครับ แล้วมันก็มียุคเปลี่ยนผ่านมาเป็นคนเริ่มใช้ voice นะครับ แล้วถ้ามาถึงยุค Gen AI เนี่ย AI mode เนี่ยก็กลายเป็น search ยาวเป็น 2-3 เท่าเลยคราวนี้คือเขา search อะไรแบบซับซ้อนนะครับ คือผมยกตัวอย่างเช่นที่เขายกตัวอย่างอีกคลิปหนึ่งอะนะฮะ ที่เป็นไลฟ์ของ Google I/O เนี่ยเขายกตัวอย่างว่า มันมีคน search ว่า ฉันอยากจะแต่งบ้านแบบ mid century style <laughs> แล้วก็อยากจะผสมกับ contemporary art นะครับ แล้วฉันก็มีพื้นที่ขนาดไม่ใหญ่มากเนี่ย ฉันทำยังไงดีช่วยแนะนำหน่อยใช่ป่ะอันนี้คือเป็น demo ที่เขาแบบ สาธิตให้ดูนะครับว่าถาม AI mode เนี่ยคนมันถามอย่างนี้นะ ซึ่งถึงเวลาจริงเขาอาจจะไม่ได้ถามอย่างนี้ทุกคนหรอกนะ แต่ว่าประเด็นคือเขาต้องการจะโชว์ว่า ไอการถามซับซ้อนแบบเนี้ยแบบที่ผมพูดเมื่อกี้แบบจะแต่งบ้านเป็น mid century contemporary style แล้วก็เราพื้นที่เล็กด้วยเนี่ย คือถ้าเป็นคนใช้ Google แบบสมัยก่อนมันจะไม่ทำนึกออกไหมเพราะว่าคนมันจะคาดหวัง ว่า ถามไปละเอียดขนาดนั้นน่ะมันไม่ได้คำตอบ มันไม่ได้เว็บไซต์ที่เราต้องการทันทีหรอก แต่ว่าพอคนมันใช้ AI คล่องขึ้นเนี่ย มันเริ่มคาดหวังมากขึ้นแล้วว่า ฉันถามอะไรซับซ้อนซับซ้อนไปเลยให้มันจบไปเลยเนี่ย มันได้คำตอบที่แบบ accurate แล้วก็แม่นยำกับตัวเองมากที่สุดนะครับ ดังนั้นแนวโน้มคนมันจะถามยาวขึ้นนะครับ ทีนี้พอคนมันถามยาวขึ้นเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนคอนเซปต์ของการทำโฆษณาไปพอสมควรนะครับ ซึ่งไอ้แบบเก่ามันก็ยังมีนะ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ แต่เดี๋ยวมาติดตามดูกันต่อว่าเป็นยังไงนะครับ ทีนี้มาดูคอนเซปต์ที่ 3 นะครับ ก็คือเรื่องของ agentic action นะครับ agentic action เนี่ย ก็หลายคนคงจะเคยได้ยินเรื่องของ agentic AI กันมาบ้างแล้วนะ ก็คือแบบมันเหมือนเป็น AI อีกขั้นหนึ่งละที่แทนที่จะให้คำตอบให้รูปให้วิดีโอเรามาเฉยๆเนี่ย แต่ว่า agentic AI เนี่ยคอนเซปต์ก็คือมันไปทำเนื้องานบางอย่างให้เราได้เลย อย่างเช่นแบบไปช่วยจองตั๋วเครื่องบินไปทำอะไรเกี่ยวกับหน้าคอมพิวเตอร์ เข้าไปในเว็บไซต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปสั่งอาหารสั่งอะไรอย่างเงี้ย อันนั้นคือเรื่องของ agentic AI นะ แต่ว่าในฝั่ง Google เนี่ยก็คือเขาพยายามจะนำเสนอว่าเขาพยายามทำตัว Google ให้มันเป็น agentic ด้วยนะครับ ก็คือแบบพยายามช่วยเหลือผู้คนที่มา search เนี่ยให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ อย่างที่เขายกตัวอย่างเนี่ยก็คือเขาเนี่ย เหมือนก็บอกความต้องการของตัวเองไปว่าฉันเนี่ยมี โซฟาสีเทาอ่อนนะครับ แล้วก็กำลังมองหาอะไรบางอย่างอยู่นะครับ ทีนี้มันก็เอา คำตอบมาให้แล้วมันก็เอารูปเอา product มาให้ด้วยใช่ป่ะเออซึ่งอันนี้ก็คือมันก็เหนือกว่า chatgpt นะ ที่มันโชว์อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเออเนี่ยเสร็จแล้วเขาก็ถามต่อด้วยว่าเนี่ย ฉันมีลูกสี่คนนะ แล้วก็แบบมีเด็กๆนะสี่คนแล้วก็ชอบพาเพื่อนมานะครับ ทีนี้เนี่ยเห็นไหมมันอันเนี้ยถ้าดูคำตอบของนั้นมันก็บอกว่า โอเคเข้าใจแล้ว เขาอัปเดต ให้นะครับเอออัปเดตไอ้พรมเนี่ย ให้เป็นแบบที่ซักง่ายนะครับเออซักได้แล้วก็ทนทานด้วยนะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหม highly rated for being kid friendly นะครับ ก็คือแบบ ให้คือเหมือนได้รับการรีวิวว่า เป็นมิตรกับเด็กเนี่ยคะแนนสูงมากเลยอะไรเงี้ยเออเนี่ยมันก็แบบไปทำอะไรพวกเนี้ยให้นะครับ แล้วก็ดูที่ว้าวขึ้นอีกก็คืออีกตัวอย่างหนึ่งนะเขาแบบ search หาเสื้อนะครับ แล้วคราวนี้เขากำลังมี ไอ้ฟีเจอร์ใหม่นะเขาเห็นเขาเรียกว่า Search Lab อะไรสักอย่างได้แหละนะครับ ซึ่งยังมีให้ test อยู่เฉพาะในที่อเมริกานะครับ อันนี้ก็ ดูแบบเวอร์โคตรอ่ะเนี่ยสามารถ เปลี่ยนแบบเปลี่ยน แบบกับที่ตัวเองใส่ได้เพื่อลองอะว่าแบบไหนเหมาะกับตัวเองนะครับ อ่ะ ทีนี้ก็มีไอ้เนี่ย Search Lab เนี่ย นะครับ คือสามารถอัปโหลดรูปตัวเองเข้าไปได้ แล้วก็ แล้วก็ส่งรูปไปให้เพื่อนเหรอ แล้วก็มีให้ช็อปด้วย โห อะไรกันวะเนี่ย สุดยอดไปเลย เนี่ยแล้วก็เลือกทรงเลือกไซส์เทียบราคาอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เอาจริงก็ไม่รู้จะมีมาให้ถึงในไทยวะนะ เพราะว่า บางอย่างมันก็ไม่มาในไทยเหมือนกันนะฮะ อย่างไอ้ Google Shopping เนี่ยจริงๆก็ ไม่มาในไทยเท่าไหร่นะ อย่างที่อเมริกานี่เขาใช้กันลืมๆเลยนะ Google Shopping เนี่ย แต่ว่าในไทยก็กลายเป็นเหมือนGoogle Shopee ไป <laughs> Google Lazada Google Shopee ไปนะฮะก็เนี่ยเป็น ตัว เทคโนโลยีใหม่ๆ 3 ตัวนะครับ ก็คือเรื่องของ AI Power Discovery แล้วก็ Multimodal นะครับ ก็คือแบบจับบริบทได้หลายแบบทั้งรูปทั้งวิดีโอทั้งเสียงทั้งอะไรต่างๆ แล้วก็อันสุดท้ายคือเน้นความเป็น Agentic มากขึ้นนั่นเอง คลิปนี้เริ่มจะยาวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมยกยอดไปในคลิปหน้าละกัน แต่ห้ามพลาดเลยนะ เพราะคลิปหน้าเนี่ยมันจะมีเทคโนโลยีสำคัญสำคัญนะครับ ที่มีผลต่อคนที่ลงโฆษณาบน Google อยู่แล้วเนี่ย ที่จะเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของการโฆษณาไปเยอะมากเลย มีเรื่อง AI เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะมากเลยนะครับ ก็มีการอัปเดตใหม่ที่ยังไม่มาถึงในไทยนะ แต่ว่าถ้ามาถึงเนี่ยผมว่ามี Impact มีผลกระทบไม่ทางบวกก็ทางลบเนี่ยที่เราต้องติดตามแล้วก็มอนิเตอร์ใกล้ชิดแน่นอนนะครับ แต่ก่อนลากันไปเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูน้ำจิ้มก่อนนะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาคอมเมนต์นะว่า อะไรเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวลองดูตรงนี้เบื้องต้นนิดนึงนะ
Yep, on it.
And making the summer collection's new performance assets.
No problem.
Also, can you double check the product imagery?
Oh, and can you look into which marketing channels are driving the highest converting users who also engage with our content for longer
อันนี้นะโดย คร่าวๆก็คือเหมือนคนเนี้ย เหมือนโดนบีบงาน marketing มารัวๆรัวๆรัวๆเลยนะครับ จากหลายทิศทางนะ
than 5 minutes in the past 4 weeks?
ครับ
I'll ping you. Oh,
แล้วเขาก็เหมือนโชว์ว่าเนี่ยคุยกับ
hi.
Gemini ดีกว่าให้ Gemini ช่วยดีกว่า อยากได้ Top Performance Ad Set นะครับ Asset นะฮะ ก็คือมันก็ดึงรูปขึ้นมาให้ ดึงรูปที่เคยลงโฆษณามาให้ แล้วก็แบบไป generate เป็นรูปภาพได้นะครับ แล้วก็เอารูปภาพมาปรับปรับปรับเลือกเลือกเสร็จปุ๊บ กดเข้าไป generate เป็นวิดีโอ โอ้โห โคตรล้ำ เนี่ยกลายเป็นวิดีโอเนียนด้วยนะครับ แล้วก็ มี Agentic Support ด้วย เกี่ยวกับเรื่อง Report หรือเปล่านะตรงนี้ อ๋อ นี่ อันนี้เป็น Original เป็นกับเวอร์ชัน AI Optimize นะครับ เหมือนให้ AI ลองปรับปรุงให้อัตโนมัติดูปรับปรุงไอตัว Creative อ่ะ แล้วก็ มาขอรายงานเพิ่มนะครับ หัวหน้ามาขอรายงานเพิ่ม ก็คือสมัยก่อนถ้าเราจะดูreport Google เนี่ย ก็คือเราต้องมานั่งอ่านเองวิเคราะห์เองสรุปเองใช่ไหม อันนี้ก็คือแบบแชท ให้มันช่วยสรุปให้ได้เลยนะครับ เนี่ยมันก็สรุปมาว่า traffic มาจากรัฐไหนเยอะ อันไหน ROI เยอะ อันไหน conversion เยอะอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มี suggestion ด้วยนี่ควรลบ negative keyword คำนู้นคำนี้ออกนะอะไรพวกเนี้ยก็เดี๋ยวมาติดตามกันในคลิปหน้านะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ